สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆผมจะพาไปดูจีนนะครับกับเขมรนะเวลานี้เนี่ยจีนเข้ามาแล้วนะครับ มาซ้อมแผนการรบนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นในลักษณะที่จีนมาซ้อมแผนการรบให้เขมรนะครับไม่ใช่เป็นการซ้อมรบแบบร่วมกันหรอกนะฮะผมว่าเป็นการสอนมากกว่านะว่าจะทำยังไงจะมียุทธวิธียังไงที่จะเอาชนะไทยได้ในโปรแกรมมังกรทองปี 2025 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาชมเรื่องราวนี้กันนะครับ เนื่องจากว่ามีข่าวล่ำๆมาเนาะเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วแหละว่าจีนเนี่ยจะมีการมาซ้อมรบกับทางเขมรนะหลังจากที่ผู้นำของเขมรอย่างฮุนมาเน็ต ฮุนเซนนะครับแล้วก็รวมถึงพระมหากษัตริย์นะครับคือท่านนโรดมศรีหนุเนี่ยได้ไปเยือนที่จีนนะครับไปเยือนต่างประเทศได้หลายประเทศแล้วก็ไปเจริญสัมพันธไมตรีเอาพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าซอฟๆนะจะบอกว่าไปซบเขาก็ดูกระไรอยู่นะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับไม่นานมานี้นะครับจีนนะครับก็ตกลงที่จะเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทางทหารเขมรนะครับจากกองทัพจีนเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อที่จะมาซ้อมรบกับเขมรนะครับก็ได้ เทียบเรือที่ท่าเรือเรียมนะครับเรียบร้อย แต่ไม่ได้แค่เพียงมาซ้อมรบเท่านั้นนะครับแต่ปรากฏว่าได้นำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยความอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เราก็พอที่จะสันนิษฐานได้นะครับปรากฏว่าวันแรกของการเปิดตัวนะครับโปรแกรมมังกรทองปี 2025 เนี่ยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานะณเวลานี้ที่ผมกำลังให้ข่าวอยู่ณเวลานี้เนี่ยก็คือในช่วงของวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 นะครับก็ปรากฏว่าลักษณะของการที่จะมาซ้อมรบเนี่ยคือจริงๆการซ้อมรบเนี่ยมันจะเหมือนกับของไทยพวกคอบบ้าโกอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือ ก็จับกลุ่มกันซ้อมเลยนะครับแล้วก็มาแบ่งยุทธวิธีกันนะครับว่าใครจะสอนวิธีอะไรยังไงบ้างนะครับทุกปีเนี่ยไทยจะมีการจัดแบบนี้วิธีการดำเนินชีวิตในป่าวิธีการรบวางแผนการรบอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันแตกต่างมากจากที่ผมได้ชมวิดีโอมานะครับจากข่าวของคแมไทม์ปรากฏว่า จีนได้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆทางด้านอาวุธเยอะแยะมากมายนะครับมาแบนะครับแบกระดินให้กับเขมรได้รับชมแล้วเหมือนกับว่าเขมรเนี่ยมาช้อปปิ้งตลาดนัดอาวุธจีนเลย <laughs> ผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยนี่ไหนมึงบอกว่ามันมาซ้อมรบไงแล้วมึงขนเอาอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้มาเพื่ออะไร ก็เลยอยากเอาข่าวนี้นะครับแล้วก็ภาพวิดีโอนี้เนี่ยมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับไปชมกันเลยครับ อ้าวเป็นยังไงบ้างครับคลิปที่ผมเอาให้ดูไปนะครับก็เป็นเหมือนตามที่เพื่อนๆดูณเวลาขณะนี้นะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยตามเนื้อข่าวนะครับที่ทาง Khmer Times เขาได้ให้เอาไว้เขาบอกว่าอันนี้คือภาพพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของการฝึกซ้อม Golden Dragon นะครับหรือว่ามังกรทองประจำปี 2025 นั่นเองจัดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 17 พฤษภาคม 2525 ที่ผ่านมาโดยมีหัวข้อว่าการปฏิบัติร่วมกันเพื่อตอบโต้การก่อการร้ายแล้วก็การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมโดยมีส่วนร่วมจากสมาชิกกว่า 2,000 คน จากกองทัพราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วก็กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนะ สิ่งที่ เราน่าจะวิเคราะห์กันได้นะครับอันนี้ผมชวนเพื่อนๆวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยผมมีคำถามว่าทำไมถึงมีเพียงแค่2ประเทศในการที่จะมาร่วมฝึกเหมือนอย่างประเทศไทยนะครับประเทศไทยนี้ได้เชิญ ประเทศต่างๆเข้ามาร่วมฝึกฝนเนี่ยรวมทั้งสิ้นก็ 5-7 ประเทศนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีเกาหลีใต้นะครับมีสหรัฐอเมริกามีอะไรอีกนะผมจำไม่ได้นะครับหลายเชื้อชาติมีญี่ปุ่นด้วยนะครับรวมทั้งไทยด้วยนะครับซึ่งจะร่วมกันฝึกซ้อมรบอันเนี้ยมองเห็นภาพกว้างว่าอันนี้ใช่เป็นการร่วมกันฝึกซ้อมรบจริงๆแต่ในกรณีของจีนกับเขมรที่เข้ามาแล้วบอกว่าเป็นการฝึกซ้อมรบเนี่ยแล้วในหัวข้อแบบน่าสนใจมากนะครับการก่อการร้ายคือการป้องกันการก่อการร้ายแล้วก็ช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรมเนี่ยเป็นการแบบเหมือนตั้งเป็นโครงการหรือว่าตั้งเป็นหัวข้อไว้เฉยๆหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขมรนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเขมรกลัวไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องการ ปัญหาเรื่องชายแดนมีค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางน้ำนะครับหรือทางบกก็แล้วแต่นะครับทำให้ ผมมองว่าเขมรนั้นจะต้องตื่นตัวในเรื่องของการรบซึ่ง ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆจะได้ยินนะครับได้ส่งทหารไปซ้อมรบที่ไหนครับอินโดนีเซียนะครับเพื่อที่จะไป เรียนหรืออบรมนะครับในส่วนของโปรแกรมอันฝึกโหดของอินโดนีเซียมานะครับก็คือพวกนักรบหมวกแดงนั่นเองปรากฏว่าก็เป็นการฝึกซ้อมหรือว่าอบรมกันไม่จบหลักสูตรนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยโอ้โหไม่ไหวกับพฤติกรรมหรือสันดานของทหารเขมรเอามากๆตรงที่ว่าขี้เกียจไม่ฝึกซ้อมจับกลุ่มนินทาแล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของระเบียบวินัยอะไรเลยนะครับก็เลยต้องส่งกลับกลางคันนะครับรู้สึกว่าน่าจะไปฝึกเพียงแค่เดือนเดียวจากหลักสูตรน่าจะประมาณ3หรือ6เดือนนะประมาณนี้นะก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็มาบอกกับชาวกัมพูชาว่านี่คือไปฝึกมาสำเร็จแล้วเรียบร้อยอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ ผมก็เลยมองว่ามันไม่น่าจะเกิดความพร้อมอะไรนะครับพอมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไทยแล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าไทยนั้นสามารถผลิตอาวุธใช้เองสามารถผลิตรถหุ้มเกราะต่างๆใช้เองเนี่ยก็ทำให้เขมรนั้นรู้สึกหวาดกลัวนะครับรู้สึกหวาดกลัวกับทางทหารไทยเป็นอย่างมากก็เลยต้องร้องขอไปทางจีนนะครับให้ช่วยมาสอนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าน่าจะเป็นการสอนหรืออบรมทหารของทางเขมรหน่อยนะครับให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการรบมากยิ่งขึ้นแล้วก็เนี่ยคือการซ้อมรบมันไม่ต้องเอาอาวุธมาแบให้กันดูอ่ะเข้าใจไหมฮะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยปรากฏว่าทางเขมรนะครับน่าจะขอรับนะครับอาจจะเป็นการซื้อหรือการแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากทางจีนมานะครับเพื่อมาประดับบารมีหรือว่ามาขู่ให้ไทยได้กลัวกับศักยภาพอาวุธนะครับยุทโธปกรณ์ทางด้านการรบต่างๆเพื่อให้เห็นว่าเขมรนั้นก็มีศักยภาพมีประสิทธิภาพในการรบเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นการเชิงวิเคราะห์นะครับนิดนึงว่าเฮ้ยเขมรมันน่าจะกลัวไทยนี่แหละมันถึงต้องการที่จะเอาอาวุธยุทโธปกรณ์จากจีนหรือว่าทีมจากจีนนั้นมาช่วยในเรื่องของ ยุทธวิธีการรบต่างๆนะครับเอาล่ะเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะกับในเรื่องราวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆนั้นลองเข้ามาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับหรือว่าให้ความรู้นะครับให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประสบการณ์นะครับให้กับเพื่อนๆในช่องของเราได้เรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะครับเราจะได้เปิดหูเปิดตาให้กว้างขึ้นในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ